สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ เป็นช่องของคนรักตัวเลข จะคัดสรรสูตรแม่นๆมาแชร์กับเพื่อนๆ ดูเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ อี พี นี้เป็นสูตรหน่วยล่างสองสูตรนะคะ ไม่ใช่สูตรย้อนหลังแต่ว่าเป็นสูตรที่เข้ามาจริงๆนะคะ พี่กุลยังไม่เคยนำมาลง ปกติพี่กุลจะลงคลิปอย่างน้อยก็สองสูตรต่อคลิปนะคะ การลงสองสูตรเนี่ย มันก็ต้องเลือกสูตรที่มีตัวชนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า หลักหน่วยล่างของพี่กุลสองสูตรเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักหน่วยนะคะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง กับหลักร้อย สามตัวหน้าครั้งที่สองบวกกันนะคะ ก็จะได้สี่ บวกกับสองนะคะ ก็จะได้หก หกนะคะ ก็จะเป็นลบหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือห้า ลบหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือสี่ แล้วก็บวกสี่นะคะ ก็จะเป็นแปด ได้หก ห้า สี่ แปดนะคะ ออกเก้าสี่นะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยล่างของเราเข้าที่สี่นะคะ ทีนี้เรามาดูงวดที่สองนะคะ ค่ะ หลัก หลักหน่วยกับหลักร้อยนะคะ สามบวกสอง เท่ากับห้านะคะ ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ ลบหนึ่งเหลือสาม บวกกับสี่เป็นเจ็ดนะคะ ห้าสี่สามเจ็ด ออกสามเจ็ดนะคะ หลักหน่วยเข้าเจ็ดนะคะ แต่แถมหลัก แถมหลักสิบมาด้วย อ่ะ เรามาดูนะคะ อ่ะ งวดต่อไปนะคะ หลักหน่วยศูนย์นะคะ หลักร้อยเก้านะคะ ก็จะได้เก้า เก้าลบหนึ่งเหลือแปด ลบหนึ่งเหลือเจ็ด บวกสี่เป็นหนึ่ง เก้าแปดเจ็ดหนึ่งนะคะ ออกห้าเก้า หลักหน่วยของเราเก้านะคะ อ่ะ งวดต่อไปนะคะ หลัก หลักหน่วยสามนะคะ บวกหลักสิบแปดนะคะ ได้หนึ่งนะคะ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งเหลือเก้านะคะ เก้าบวกสี่เป็นสามนะคะ หนึ่งศูนย์เก้าสาม เข้าศูนย์ศูนย์นะคะ หลักหน่วยของเราเข้าศูนย์ อ่ะ งวดต่อมานะคะ หลักหน่วยแปดนะคะ หลักร้อยห้า เท่ากับสามนะคะ สามลบหนึ่งเหลือสอง ลบหนึ่งเหลือหนึ่ง บวกสี่เป็นห้า สามสองหนึ่งห้านะคะ ออกสามสองนะคะ สองคือหลักหน่วยนะคะ แต่แถมหลักสิบมาด้วยนะคะ อ่า มาดูต่อไปนะคะ หลักหน่วยนะคะเจ็ดหลักหน่วยสี่นะคะ บวกหลักร้อยสอง ได้หกนะคะหกลบหนึ่งเหลือห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด หกห้าสี่แปดออกสามแปดแปดเป็นหลักหน่วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กัน งวดนี้นะคะอ่ะ หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหก บวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองเก้านะคะ ได้เท่ากับ ห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด นั้นงวดนี้นะคะเราได้สาม เราได้หน่วยล่างนะคะห้า สี่ สาม เจ็ด ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองกันต่อนะคะ เรามาดูสูตรที่สองกันต่อนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักพันบวกหลักร้อยแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ ช่วยพี่กุลดูด้วยนะคะเผื่อพี่กุลบวกผิดนะคะ ห้า บวกแปด บวกหนึ่งนะคะ ได้สี่นะคะสี่ บวกหนึ่ง เป็นห้า บวกสาม เป็นแปดนะคะแล้วก็บวกหนึ่งนะคะเป็นเก้า ได้สี่ห้าแปดเก้านะคะออกเก้าสี่นะคะหลักหน่วยของเราคือสี่นะคะแถมหลักสิบมาด้วยนะคะ อ่ะงวดต่อมานะคะหลักร้อยกับหลักพันนะคะบวกหนึ่ง เก้าบวกหกแล้วก็บวกหนึ่งนะคะได้เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะหกเจ็ดศูนย์หนึ่งออกสามเจ็ดนะคะหลักหน่วยของเราคือเจ็ด มาดูงวดต่อมานะคะ หลักพันกับหลักร้อยแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ แปดบวกหกบวกหนึ่ง เท่ากับ สี่ ห้าได้ห้านะคะ ห้า บวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ห้าหกเก้าศูนย์นะคะออกห้าเก้านะคะหลักหน่วยของเราคือเก้าแถมหลักสิบคือห้ามาด้วยนะคะ อ่ะมาดูงวดต่อมานะคะ หลักพันกับหลักร้อยนะคะบวกหนึ่ง แปดบวกหก บวกหนึ่ง ได้เท่ากับห้า หกเก้าศูนย์ ตัวเลขเดียวกันกับงวดที่แล้วนะคะ ออกศูนย์ศูนย์นะคะ หลักหน่วยของเราคือศูนย์ อ่านี่เรามาดู งวดต่อมานะคะหลักพันกับหลักร้อยนะคะบวกหนึ่ง สองบวกเก้าบวกหนึ่ง ได้เท่ากับสองนะคะสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สอง สาม หก เจ็ดนะคะออกสาม สองนะคะ สองคือหลักหน่วยของเรานะคะแถมหลักสิบมาด้วย มาดูงวดต่อมานะคะ หลักร้อยกับหลักพันนะคะ บวกหนึ่ง หกบวกศูนย์ บวกหนึ่ง ได้เท่ากับ เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ได้เจ็ดแปดหนึ่งสองนะคะ ออกสามแปด แปดเข้าหลักหน่วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูงวดของเรางวดนี้นะคะ หลักพันนะคะ เจ็ด บวกหลักร้อยสอง บวกหนึ่งคงที่นะคะ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็น สอง ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า เพราะนั้นสูตรที่สองของเรานะคะจะได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า ทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ เรามาดูตัวชนกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้ห้า สี่ สาม เจ็ด สูตรที่สองได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า ชนกันที่สี่กับห้านะคะ ฉะนั้นเราจะได้หน่วยล่างของเราชนสองสูตรคือสี่ ห้านะคะ เพื่อนๆคะทุกอย่างเป็นแค่สูตรนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุด แล้วก็อาจจะเข้าสูตรใดสูตรหนึ่ง หรืออาจจะหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้แค่เป็นแนวทางไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ